สวัสดีครับ ผมอาจารย์จินดา อาจารย์ประจำแผนกช่างยนต์ วันนี้จะมาสอนวิชาเครื่องยนต์ควบคุมด้วยอิเล็กทรอนิกส์ มาติดตามรับชมพร้อมกันครับ สำหรับใบงานที่ 6 นะครับ เกี่ยวกับงานตรวจสอบอุปกรณ์ในระบบประจุอากาศเครื่องยนต์ Isuzu 4JK1 นะครับ โดยใช้เครื่องมือ Launch X431 Pro วันนี้นะครับเราจะมาทำการตรวจสอบระบบประจุอากาศนะครับ เราจะทำการตรวจสอบการทำงานนะครับของระบบประจุอากาศและตัววัดแรงดันต่างๆ ที่เกี่ยวกับอากาศ เข้าเช่นเดิมครับ เข้าที่ Read Data Stream เพื่อดูข้อมูลการทำงานของเซ็นเซอร์แต่ละตัวนะครับ หลังจากนั้นนะครับเลือกที่ Engine Data 1 แล้วเราเข้าไปที่ Battery Voltage นะครับ ตามหัวข้อที่เราอยู่ในใบงาน ข้อที่2นะครับเป็น Mass Air Flow ครับ Mass Air Flow หรือว่าเซ็นเซอร์ตรวจจับการไหลของมวลอากาศเข้าเครื่องยนต์ ซึ่งใน Mass Air Flow นะครับจะมีให้เราเลือก 2 ตัวคือ Mass Air Flow ที่เป็นการวัดปริมาณการไหลของอากาศกับ Mass Air Flow Sensor นะครับ วัดสัญญาณที่ส่งกลับยังกล่อง ECM ของเรา หลังจากนั้นนะครับ ข้อถัดมาจะเป็นเรื่องของ Barometric นะครับ Barometric คือเซ็นเซอร์วัดความดันบรรยากาศนะครับ โดยรอบเครื่องยนต์ Barometric ก็จะวัดนะครับ แรงดันโดยรอบเครื่องยนต์ที่เป็นค่าแรงดันกับที่เป็นสัญญาณส่งกลับเช่นเดียวกันนะครับทำการเลือกเข้าไปนะครับ เพื่อดูระบบอากาศ หลังจากนั้นนะครับที่สวิตช์กุญแจ on นะครับ เราจะได้ค่าขึ้นมาแบบนี้นะเป็นหน่วยแรงดันนะครับ สัญญาณส่งกลับเป็นแรงเคลื่อนโวลต์นะครับ แล้วก็เป็นวัดอัตราการไหลเข้าของอากาศ แล้วก็เป็นแรงเคลื่อนส่งกลับ ให้เราทำการบันทึกค่านี้ลงไปที่ตำแหน่งของสวิตช์ on นะครับ หลังจากนั้นทำการสตาร์ทเครื่องยนต์เพื่อเราจะดูการทำงานของเซ็นเซอร์แต่ละตัว เมื่อเราทำการสตาร์ทเครื่องยนต์เราจะเห็นได้ว่าค่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ที่รอบเครื่องยนต์เดินเบาตอนนี้นะครับ ค่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ตัวไหนเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ ให้บันทึกลงไปในตัวของใบงานของเราเลย ที่รอบเครื่องยนต์เดินเบาอ้าวนะครับ เอาค่าที่นิ่งที่สุดครับ ค่าที่นิ่งที่สุด ตอนนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะทำการเร่งรอบเครื่องไปที่ 1,000 รอบ เพื่อดูการวัดนะครับ ระหว่างแรงดันกับแรงส่งกลับ ที่รอบเครื่องยนต์ 1,000 นะครับ 1,000 บันทึกค่าครับ ค่าที่นิ่งที่สุดนะครับ หลังจากนั้นรอบเครื่อง 1,000 เรียบร้อยแล้ว รอบเครื่อง 2,000 ครับ ที่รอบเครื่อง 2,000 ครับ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ ให้เราทำการบันทึกค่าครับ รอบเครื่อง 2,000 ค่าที่นิ่งที่สุดใส่ลงไปครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการนำแรงเคลื่อนและสัญญาณส่งกลับที่เราได้ ไปเทียบกับค่า standard ในคู่มือซ่อม เราจะเห็นได้เลยว่านะครับ ตัวรอบเครื่องยนต์ กับแรงดันส่งกลับนะครับ มี แรงดันส่งกลับตรงกันไหมนะครับ ในตัวของการวิเคราะห์ระบบอากาศนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์หลักๆ 2 ตัวตรงนี้ นะส่วนตัวของ สัญญาณ ITP กับ EGR นะครับ ถ้าหากว่ามีการทำงานปกติหรือผิดปกตินะครับ ก็จะเกิดการฟ้องขึ้นมาที่ Read Data อยู่แล้วนะครับ Read Fault Code อยู่แล้ว แต่ตอนนี้ Read Fault Code มีไหมครับ ไม่มี แสดงว่าสัญญาณ ITP กับ EGR ทำงานปกติ นะครับ นี่คือใบงานที่ 6 นะให้ทำการนำค่าที่ได้จากการบันทึก นะครับ ไปเทียบกับค่ามาตรฐานแล้วก็วิเคราะห์ลงในใบงานให้เรียบร้อย นะครับ นี่ก็เป็น หน่วยสุดท้ายนะครับของดีเซลที่ควบคุมด้วยอิเล็กทรอนิกส์
ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ